สวัสดีครับวันนี้ฟีนิกซ์มาเจอคาบงูนะครับ
ไป โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูคราบงู มันมาลอกคราบบนหลังคานะครับไปเฮ้ยอันตรายมากเลยเดี๋ยวค่อยเดิน
นี่ครับ มาเร็ว คุณพ่ออยู่ข้างบนสุดนะผมอยู่ข้างล่างนี้นะ
ดูเด็กดูเด็กครับเด็กเล่นอะไรไม่รู้
เห็นภาพไหมครับทุกคน
นะ เห็นไหมครับ งูอะไรไม่รู้อ่ะมันลอกคราบ
พ่อดึงเด็ดออกมาได้ปะ
ดึงออกมาเลยกัน โอ้ยมันเข้าไปลอกในนี้ โอ้ เห็นไหมครับ
ภาพงูครับ
คราบงูงูอะไรไม่รู้เนี่ย มันเข้าตอนในซอกเนี้ย โอเคครับ จบภารกิจ โอเคครับเก็บคราบงูเสร็จพามาดูมังกรต่อครับ อาบน้ำครับอาบน้ำมังกรทองครับทุกคนดู เห็นไหมพี่นิกเห็นไหมลูกเห็นไหม
เห็นครับ
อาบน้ำให้มันอาบน้ำให้มัน ฉีดน้ำอาบให้มันครับ สัตว์เลี้ยงหลังบ้าน
เอาจริงๆนะ มันมาได้ไงอ่ะ
โอเคครับวันนี้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ